เพื่อนกินขนมโตเกียวกันนะ เห็นพี่วินจอดแวะปั๊มน้ำมันนะ ลองซื้อพี่ก็ดูลองดูนะครับ อันนี้อันใหญ่ ก็จะมีไส้กรอกแดงๆอ่ะยอดฮิตแล้วก็มีไข่นกกระทาใช่ปะ
ครับ
อ่า พ่อค้าก็นั่งจอดพักร้อนนะครับ ลองดูนั่นเพื่อน เห็นเด็กเขากินพี่วินก็อยากจะกินดูลองดูนะ อ่า นี่ ใส่แม็กกี้ด้วย อืม ไข่น้อยเอง นี่ โตเกียวใช่ไหม
ครับ
เออมีที่เมืองไทยนะเพื่อนที่ญี่ปุ่นก็ไม่มีนะแปลกไหมขนมพวกนี้มันย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่เมืองไทยหมดเห็นไหม <laughs> นี่ใส่ไข่นกกระทา แล้วถ้าเกิดใส่ไข่ฟองใหญ่นะเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาท
อ๋อก็เปลี่ยนราคาตามราคาไปนะ เนี่ย ได้แล้วนะ ที่ขายอยู่แถวนี้ประจำอ่ะ
ครับ
อ๋อก็จะมี
แดดร้อนพี่เลยไม่วิ่งตามแล้วก็วิ่ง
ไม่ไหวรอเย็นๆใช่ไหม
ตาม ซอยตาม
อืมพี่เขาก็จอดพักร้อนนะเพื่อน
ไม่ไหวร้อน
อันนี้ก็เป็นวิว แถวแยกชะอำนะครับปั๊มน้ำมันพี่วินก็มาแวะ เติมน้ำมันแล้วก็มาเห็นพี่เขาขายอยู่พอดีมาช่วยพี่อุดหนุนนะครับ ก็ ให้กำลังใจกันไปนะครับไม่มากก็น้อยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่ ได้แล้ว แป๊บเดียวเองนั่นเพื่อน ชิ้นหนึ่งก็ประมาณห้านาทีประมาณนั้นอ่ะ แล้วแต่คนมากคนน้อยนะครับนี่ เสร็จละขอบคุณนะครับเพื่อนติดตามรับชมพี่วินยังไงก็มากินขนมโตเกียวกันนะครับมีที่เมืองไทยที่เดียวที่ญี่ปุ่นไม่มีนั่นเพื่อนนี่
นะ